กลับมาครับเรื่องที่มาร้องเรียนกับเราเนี่ยกรณี
รถแท็กซี่
ถูกแท็กซี่ลวนลาม แจ้งท่านผู้ชมตอนต้นก่อนนะครับว่ากรณีนี้ที่สุดก็ต้องปกปิดชื่อแล้วก็ใบหน้าของคนขับแท็กซี่คุณลุงอายุห้าสิบเก้าปีคนนี้แล้วนะครับ เนื่องจากเราดูภาพที่ส่งเข้ามา เป็นผู้ป่วยจิตเวชนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจ ก็จำเป็นต้องปกปิดแล้วเนี่ยนะครับ คือเราได้รับการร้องเรียนจากนักศึกษาสาวสามคนที่เรียกแท็กซี่จากพร้อมพงษ์มาอาคารมาลีนนท์แล้วถูกโชเฟอร์สูงอายุ ลวนลามจับขามีการถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานอย่างที่ว่า เมื่อวานนี้ท่านอธิบดีกรมขนส่งทางบกอัศไทยรัตนดีลกณภูเก็ตออกมาชี้แจงเรื่องนี้เนี่ยน้องไบรท์
ท่านอธิบดีบอกกับนักข่าวของเราอะนะคะว่าหลังจากที่ทราบข่าวนี้ก็มีการเรียกเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการเอาเทปบันทึกการสนทนามาตรวจสอบก็พบว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างครบถ้วนนะคะท่านอธิบดีบอกว่าถ้าฟังคลิปเสียงสนทนาเจ้าหน้าที่สอบถามเหตุเพื่อนำข้อมูลเข้าสู่ระบบร้องเรียนเพื่อที่จะติดตามคนขับคนนี้มาลงโทษให้ได้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งกลับไปยังผู้ร้องด้วยว่าได้รับเรื่องร้องเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อย่างไรก็ตามท่านอธิบดีอัศไทยบอกว่าทางกรมการขนส่งทางบกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะพยายามจะติดตามหาคนขับแท็กซี่คนนี้ซึ่งจากการตรวจสอบในระยะเวลา หก วันคือ สอง มีนาคมถึง เจ็ด มีนาคมมีคนที่ร้องเรียนเข้ามาที่ call center หนึ่งห้าแปดสี่ กรณีที่ถูกแท็กซี่สีฟ้าทะเบียนนี้ก็คือททหารพพานเก้าหกหนึ่งศูนย์กทมลวนลามห้ารายด้วยกัน
ระหว่างอยู่บนรถเนี่ย
สอง มีนาถึง เจ็ด มีนาเนี่ยห้ารายวันเดียวกันสอง
หกวัน อืม
มีนาเนี่ยสามราย เจ็ด มีนาเนี่ยสองรายค่ะ
โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะพบว่ารถคันนี้เป็นรถเช่าของอู่แห่งหนึ่งแถวแถวสมุทรปราการก็มีการแจ้งไปยังเจ้าของรถเพื่อให้ส่งตัวคนขับมาชี้แจงเรื่องนี้แต่กรมการขนส่งทางบกไม่ได้มีอำนาจที่จะดำเนินคดีอาญากับคนขับได้ก็ทำได้ก็คือดำเนินคดีตามความผิดพรบรถยนต์กับพรบรถขนส่ง
กรมได้รับความร่วมมือจากผู้เสียหายรายที่สี่ที่ดำเนินการแจ้งความกับโรงพักสำโรงเหนือ หลังจากที่กรมสืบทราบว่าผู้ขับรถคนนี้คือนายกอไก่ก็แล้วกันนะฮะอายุห้าสิบเก้าปี ก็ประสานกับตำรวจท้องที่เข้าจับกุม จากการตรวจสอบประวัติใบขับขี่รถสาธารณะของนายกอไก่ในหมดอายุเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว ก็ประสานไปที่ขนส่งสมุทรปราการให้อายัดกับเพิกถอนใบขับขี่เรียบร้อยแล้ว คดีอาญาตำรวจก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับกำชับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยน้องไบรท์
ให้เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็ต้องมีความกระตือรือร้นในการติดตามเรื่องร้องทุกข์ด้วยนะคะจากข้อมูลล่าสุดของกรมการขนส่งทางบกพบว่ามีผู้ได้รับใบอนุญาตขับขี่รถยนต์สาธารณะ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รายก็เลยทำให้การดูแลผู้ขับขี่เหล่านี้อาจจะยังไม่ทั่วถึง
อ่ะฟังเสียงดูนะครับ
ทราบจาก ทางสื่อมวลชนนะครับผมก็สั่งให้เอาเทปบันทึกการสนทนา มามาตรวจสอบ เราก็เผยแพร่เทปการสนทนาเนี่ยให้ทางสื่อมวลชน ช่วยกัน วิจารณญาณเองว่าเจ้าหน้าที่เราละเว้นหรือไม่ดำเนินการให้หรือไม่กระตือรือร้นดำเนินการให้หรือไม่นะครับเพราะว่ารับเรื่องราวเสร็จก็แจ้ง เอส เอ็ม เอส กลับให้ทางผู้ร้องทราบแล้วก็แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบต่อไปสำหรับกรณีนี้กรณีนายสุกิจเนี่ยนะครับ กระทำความผิดต่อเนื่องถึงห้าครั้ง วันที่สองเนี่ยต่อเนื่องถึงสามครั้งสองมีนาที่ผ่านมานะครับผมก็ได้สั่งให้ขนส่งจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยดำเนินการอายัดใบขับขี่อันนี้ไม่ให้ทำการต่อแล้วก็ ให้ทำการเพิกถอนต่อไป
หายรายหนึ่งนะครับคุณสุภาพสตรีท่านหนึ่งมาที่กรมขนส่งทางบกด้วยนะครับแล้วก็เล่าว่าเมื่อสี่มีนาคม สิบเอ็ดโมงเช้านะฮะกลางวันเลยเรียกแท็กซี่หน้าบิ๊กซีปากน้ำไปเซ็นทรัลบางนา ระหว่างทางคนขับคนนี้พยายามจะถามส่วนตัวเรื่องส่วนตัวและพูดจาลามก แล้วยังถามตนว่าเคยมีเพศสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มไหม ตอนนั้นเธอบอกว่าเริ่มกลัวแต่ไม่กล้าขอให้หยุดรถเพราะกลัวจะยิ่งอันตรายก็เลยพยายามนั่งนิ่งๆ จนรอจังหวะช่วงรถติดนะครับ คือช่วงจังหวะรถติดตนไม่ทันระวังตัว ตัวคนขับแท็กซี่คุณลุงเนี่ยหันเอาเอามือมาลูบที่ขาตนตนขอร้องให้หยุดแต่ลุงแท็กซี่ก็ยังพยายามจะหันหลังเอามือมาลูบขาตนอีกประมาณสองครั้ง ก็เลยตัดสินใจพยายามจะจดรายละเอียดของรถและคนขับส่งให้เพื่อนทางไลน์ แต่ระหว่างทาง ก็ปรากฏว่าลุงคนนี้พยายามจะพูดจาลวนลามตลอดทาง จนทนไม่ไหวขอลงแต่นายกนี่ก็ไม่ยอมสุดท้ายมาถึงอิมพีเรียลสำโรงก็จอดรถพร้อมกับขอให้ตนซื้อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้หนึ่งขวด ก็เลยตัดสินใจให้เงินไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาททั้งที่มิเตอร์ตอนนั้นอยู่ที่แปดสิบ นี่แหละครับเหตุการณ์นี้ไม่คาดคิดนะครับเพราะกลางวันแสกๆแต่หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้ไปร้องเรียนไปที่กรมการขนส่งทางบกเพราะยังหวาดกลัวอยู่ จนพี่ที่ทำงานดูข่าวและพบว่าคนร้ายตามข่าวมีพฤติกรรมเหมือนกับที่ตนเจอมาก็เลยเอาภาพมาให้ดู เห็นภาพปุ๊บบอกคนเดียวกันก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความและตอนนี้ยังกลัวอยู่เลยนะครับจะไม่กล้าใช้แท็กซี่เลยตอนนี้ฟังเสียงดูฮะ
มีช็อตหนึ่งที่เขาเอื้อมมือมาเรานั่งเขานั่งหน้าหนูนั่งตรงนี้ใช่ไหมคะแต่แต่ตอนนี้คือตอนนั้นคือหนูนั่งไขว่ห้างแล้วก็มีกระเป๋าเนี่ยวางอยู่ก็มีกระเป๋าอีกใบหนึ่ง ไม่ทันระวังตัวก็คือจับจับที่ขาทีนี้หนูก็เอาขาหลบแล้วก็เขาก็คือจะพยายามจับอีกจับอีกคราวนี้หนูปัดออก ปัดออกเขาก็จับมือหนูอีกสองครั้งที่เขาพยายามจะจับขาหนูอะค่ะ บอกว่าอ่า อ่าอย่าจับถ้าจับอีกจะขอลงอะค่ะแล้วหนูก็เลยโทรติดต่อที่บ้านโทรหาแม่ระหว่างที่หนูโทรหาแม่อยู่ คุยกับแม่บอกว่าอยู่บนแท็กซี่ ลุงเขาก็ กดปุ่มล็อกล็อกประตูที่มันล็อกสี่ข้างนะคะ ล็อกรถเลย ฮัลโหลแม่กดปิดปิดเข้าปิดออกกึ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 กตลอดเวลาที่หนูคุยโทรศัพท์กับที่บ้านแล้วพี่คิดดูหนูอยู่คนเดียวหนูจะกลัวขนาดไหนก็คือจะลงก็ไม่กล้าลงอ๋อ คือไปถึงที่ทำงานร้องไห้เลย แบบที่ไม่เคยเจอเลย ไม่เคยเจอ ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่คนเดียวด้วยอะค่ะก็ ก็ก็ ก็คง ไม่อยากเจออีกกลัวเออบอกบอกเลยว่ากลัวแต่ว่าถ้าถ้าถ้าถามว่าเราก็คือ save ตัวเองได้มากที่สุดก็ส่งรายละเอียดเข้ากลุ่มแล้วก็แจ้งแจ้งคนแล้วอะค่ะก็พยายามคือคิดว่ามันจะไม่มีอะไรเพราะว่ากลางวันแล้วก็เป็นกระจกใส กระจกใสดูดูปลอดภัยแต่ทีเนี้ยเจอเจออย่างนี้ก็ ก็คงกลัวสักพักนึงแต่ก็โอเคค่ะเพราะว่าทุกคนให้ให้ความปลอดภัยแล้วก็รู้สึกว่าเออปัญหามันก็ก็คลี่คลายไปได้ด้วยดีอะค่ะ
นั่นแหละครับเมื่อวานนี้นะครับ นักข่าวของเราไปคุยกับญาติของนายกคนขับแท็กซี่คนนี้เนี่ยนะครับซึ่งความจริงก็อายุเยอะแล้วอย่างที่ว่า ก็ ยินดีจะให้ข้อมูลโดยเปิดเผยนะครับว่า ตัวคนขับแท็กซี่คนนี้มีอาการทางจิตมาประมาณ สี่ห้า ปีอันนี้ญาติใกล้ชิดเล่าให้ฟัง ช่วงแรกๆก็ยังไม่มีพฤติกรรมลวนลามแต่มีพฤติกรรมแปลกๆชอบเดินวนไปวนมาในบ้าน บ้างก็หัวเราะคนเดียวครอบครัวกับญาติพี่น้องเลยพาไปพบแพทย์สุดท้ายพบว่ามีอาการทางจิตก็รักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการมาตั้งแต่ปีห้าสี่ รักษามาระยะหนึ่งอาการกลับไม่ดีขึ้นกินยาแล้วกลับแขนขาเกร็งน้ำลายยืดบ้างก็ชอบเดินหัวเราะ ทำให้ครอบครัวตัดสินใจหยุดยาแล้วหันมาดื่มน้ำมนต์ ส่งผลให้ตัวนายกเนี่ยไม่ได้เข้าพบหมออีกเลยตั้งแต่มกราคมปีห้าห้า หลังจากหยุดยาก็มีอาการทรุดลงบางวันก็พูดไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แต่บางวันก็พูดรู้เรื่องปกติ บางวันก็พูดจาลามกกับหญิงสาวแถวบ้านทางบ้านพยายามจะควบคุมแต่ไม่มีใครเอาอยู่ จนสุดท้ายเหมือนกับทิ้งเอาไว้ไม่มีใครสนใจ เหลือเพียงตนเองที่สงสารก็อยู่ดูแล ตัวนายกเนี่ยยังมีลูกชายที่ป่วยมีอาการทางประสาทอีกคนหนึ่ง
แล้วก็มีลูกสาวซึ่งเป็นคนทำงานคนเดียวในบ้านคอยหาเลี้ยงครอบครัวนะคะ
ตัวนายกเนี่ยออกมาหารายได้ช่วยครอบครัวเริ่มขับแท็กซี่ประมาณปีกว่าทั้งที่บ้านพยายามจะห้ามแต่เขาไม่ฟังออกไปเช่าแท็กซี่ขับเอง ครอบครัวได้แต่เตือนไม่ให้ไปก่อเหตุลวนลามผู้โดยสาร จนกระทั่งตัวนายกต้องยอมจุดธูปสาบานว่าจะไปทำจะไม่ทำเรื่องแบบนี้
แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็ไม่ใช่รายเดียวด้วยนะคะ ทั้งบ้านเนี่ยไม่มีไม่มีใครทราบเลยว่านายกเนี่ยมาก่อเหตุแบบนี้จนกระทั่งทราบข่าวจากโทรทัศน์ค่ะ
โดยที่เจ้าตัวบอกล่าสุดว่าจะไม่ทำอีกแล้วครอบครัวเนี่ยบอกว่าสงสารนะครับเพราะเป็นผู้ป่วยต้องการรักษา เมื่อวานนี้ก็เอาไปรับรองแพทย์ทางโรงพยาบาลมายืนยันกับตำรวจนะครับ ไปฟังเสียงดูฮะ
สะเทือนใจมากเลยค่ะว่า คนนอกนะเขาไม่รู้อ่ะแต่คนในบ้านนี่สะเทือนใจมากก็ว่าจะรักษาเลยอะค่ะ รักษาแล้วก็ ไม่ปล่อยแล้วค่ะถ้าปล่อยแล้วเกิดอันตรายกว่านี้จะมากกว่านี้เลยเผลอจะ หนักกว่านี้ เผลอจะฆ่าคนหรืออะไรก็ได้ก็อยากจะขอโทษแทนนะคะอยากให้เข้าใจด้วยค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเขา มีทางประสาท ถ้าคนปกติแล้วเขาจะไม่ทำแบบนี้เลย เออก็สงสารเขาเหมือนกันนะคะก็ ก็อยากให้เขาออกมารักษาค่ะ แต่จะหากินจะหากินขับรถหรืออะไรเนี่ยก็ไม่ได้แล้ว เพราะคนทั่วไปเขาไม่ยอมรับ เขารังเกียจ แล้วเขาก็ไม่มีใครญาติพี่น้องเขาก็ตัดหมดเพราะลูกเขาก็เป็นประสาท ลูกสาวก็ไม่มีอะไรก็พอพ่อเป็นแบบนี้ก็เรียนไม่จบ ต้องทำงาน ลำบากค่ะ เวลาเขาหาเงินหาทองได้เข้ามาให้ลูก ให้ลูกใช้ ค่าบ้านค่าอะไรเขาก็ช่วย
นะครับ อ่ะคือถ้าเป็นอาการเกี่ยวกับโรคภัยลักษณะแบบนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนกระบวนการทางยุติธรรมต่อไปเนี่ยนะฮะ ข้อสังเกตของพี่ไม่มีอะไรเยอะมีอยู่สองข้อ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง คือถ้าก่อเหตุอย่างที่หกวันเริ่มสองมีนาคมถึงเจ็ดมีนาคมมีผู้มาร้องเรียนผ่าน call center เจ็ด เจ็ดราย และที่มากับเรานี่ก็รายเพิ่มเติมถูกไหมฮะที่มาร้องเรียนกับเราเนี่ยจนกระทั่งนำเสนอภาพเพราะถ่ายภาพเอาไว้ได้ คือมันควรจะต้องหยุดได้ตั้งแต่รายที่หนึ่งรายที่สองเนี่ยน้องไบร
อืม
นึกออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือถ้าร้องเรียนปุ๊บมันมันมีทะเบียนเนี่ย
อืม
มันน่าจะหยุดได้ตั้งแต่รายแรกรายที่สองแต่ว่านี่มันก็ไปถึงเจ็ดแล้วก็มีแปดอะไรที่ว่าเนี่ยนะฮะ กับข้อที่สองคือบางคนถามแหละครับว่าเอ๊ะอะไรยังไงผมว่าอู่นี่แหละฮะ ปกติอู่รถจะเป็นผู้ที่รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ยน้องไบรท์
ก็ตรวจสอบข้อมูลของคนที่จะมาขับรถของอู่นะคะ
ใช่ฮะในวงแวดวงคนที่จะมาขับรถเนี่ยนะฮะเขาจะรู้เราไม่ได้พูดถึงกรณีนี้หมายถึง กรณีอื่นที่มีเหตุมีคดีมีอะไรยังไงน้องไบร์ทนึกออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อู่เนี่ยคือในแวดวงเขารู้อ่ะ
อืมอืม
อ่ะฝากเป็นข้อสังเกต ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีไปการเมืองเข้มข้นกันแล้วรวมถึงความคืบหน้าเรื่องของ เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองร้อย เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ล่าสุดนะครับก็ปรากฏว่าพบว่าชาวอิหร่านเป็นคนซื้อตั๋วเครื่องบินสองใบ ที่ใช้หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตที่ถูกขโมย ชาวอิหร่านเป็นคนซื้อตั๋วนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ